ก่อนแม่
สวัสดีครับ
นะครับ วัน
วันนี้เรามาอยู่กันใน
นี้
map Kaiju Universe
ให้ดู
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเล่นยังไงเลย
ใช่
<laughs> วันนี้คือครั้งแรกของเรา
นี่ครับ
แต่เราเห็นว่ามันเกี่ยวกับก็อตซิลล่าซึ่งเราชอบ เราก็เลย
ใช่ครับ
ลองเข้ามาเขาบอกว่า click anywhere to continue เอากด click anywhere to continue.
นี่ไงครับ กดเลย
Hi, it look like it's your first time. Yes. นี่เป็นครั้งแรกของฉันเลย
Yes
จะเล่นแล้วจ้า Yes โอเค
โปก็ yes
โอเค
อันนี้เขาจะบอกว่ามันเล่นยังไง
ใช่ครับ
โปกด yes และ
เฮ้ย อันนี้ select a kaiju ครับ
เดี๋ยว เรากด play ก่อน select spawn spawn คืออะไร
เลือกได้ spawn คือการเกิดขึ้นมาครับ
หรอเอาเรา select spawn ไหมเรา play ไหม
มันยังอ้าว
อ๋อไม่ได้กดไม่ได้เหรอเมื่อกี้
โอ้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้คืออะไรครับผมงง
อัน นี้คือจะบอกว่าไม่เคยเข้าแบบนี้กันมาก่อนเลยใช่ไหมทั้งไอ
ใช่ครับ
อโปยังไม่ได้กดอะไรเลยครับ
อโป
มันก็เริ่มแล้ว
เออ press
มัน
เอ้ยมันไม่เริ่มครับ
kaiju button welcome อ๋อ อันนี้เป็นเขากำลังสอน
อ๋อครับ
How we can select and purchase kaiju
สอน
อือ
ไคจู
ไร
หือ
กดคำว่าไคจู
select อะไคจู
Yes แล้วเราสามารถปิดหน้าต่างนี้ได้ไหมเนี่ย ดูรกมากเลย มีระดับ 6 ระดับ
ไม่รู้ครับ
2 ระดับ 5 มีชินากาวะคุง
ระดับ 6
เอ้ย
อุ้ยดูดูดู800 G cell นี่มันเล่นยังไงอะลองคลิกที่ตัวไคจูที่เราอยากได้
หน้าตา
มีไวรัส มีระดับ 2ไหมหรือเราระดับ
โอ้โห
6
เอาระดับ6 เลยครับ
อ่ะลองคลิกก็คือนี่ไงเขาบอกว่าโกจิระมันคือโกจิระใช่ไหม
เรียบร้อยโก
ใช่ ครับ
The first Godzilla known to man อ๋อ เป็นตัวแรกที่คนรู้จักนะ
โห
อ๋อ เข้าใจละ S elect นี่คือจริงๆ มันคือคำว่า select
ใช่ครับ แต่มันภาษาไทยครับ
อันนี้ can be in team with up to 3 player สามารถเล่นเป็นทีมได้
พี่เว้ย
3 คน มีความสูง 50 เมตร
เว้ยเจนเวน
ความยาว 100 เมตร น้ำหนัก 2,000 ตัน
โห
หรือเราจะเอา 800 เซลล์ ลองคลิก 800 เซลล์สิ
800
คลิกได้ไหม
เซล
This is third form
เออลองคลิกแล้ว
ชินโกจิระ name 800 เซลล์อ๋อ
อ๋อนี่ซื้อครับซื้อ
อันนี้ซื้อซื้อซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหมแต่มันก็ไม่ได้น่ารัก
เหมือนมัน เป็นเงินของในใช้เงินของในแมปนี้
ของเขาใช่ไหมโอเคงั้นเราไปที่ระดับ
ใช่ครับ
6 ที่เราไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้
ใช่ครับ
ไป
ระดับ6ดูเหมือนจะเก่งสุดครับ
อ่ะอ้าว
เอาเดี๋ยว เอา
เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย นี่มัน map อะไรเนี่ย
แมปอะไรนี่
บักมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว click the purchase button to purchase the kaiju แต่ฉันไม่ได้จะเอาตัวนี้ default ก็ไม่ได้ด้วย
โอ้
มินิล่าก็ซิล่า
ไม่นะ
ทำอะไรไม่ได้เลยอะตอนนี้เพื่อนๆ ตอนนี้เรามี 3,521 G cell อ๋อเขาให้มาอยู่แล้ว
อุ้ยเดี๋ยว
โอเค งั้นไม่เป็นไร ถ้าไหนๆ
เฮ้ยเดี๋ยวครับ
ก็ไหนๆ
งั้นมันมีตัวที่เป็น 200 2 เอ้ย 2,000ครับ
มันคลิกไม่ได้ มันคลิกบ่ได้ตอนนี้มันคลิกบ่ได้
มันเป็นปลาครับ โอ้
นี่มันคลิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองคลิก purchase ไปเลย
ใช่ครับ
ความคิดคือ
อ๋
มาแล้ว
อ เข้าใจแล้ว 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 เรามีอยู่ตรงนี้เป็นเงินของเรา
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วเราสามารถที่จะ
ใช่ครับ
select ตัวนี้ ใช่ไหมครับ select ตัวนี้
ใช่ครับ
โอเค อันนี้คือมั่วมาก
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ตอนนี้เรามั่วมาก Now that we are select ไคจูเลือกไคจูแล้วนะ Going to test it out click the play button
เลยดูดิครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยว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 อ๋อ อ่ะคลิก play button คลิก play เลย
มาครับ คลิก play
คลิกเพลง
เฮ้ยเลือกได้ครับจะเกิดที่ไหน
ไปโตเกียว
เกิดที่โตเกียวแล้วครับ
โตเกียวอันบนสุดครับ โอเค
เกินเลย อุ้ยผมดูจากแผนที่มี
โตเกียว
กดหรือยังครับ
ภูเขาไฟด้วยครับ กด loading loading
ก็เสียยอก
model ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่ครับอุ๊
ตึง
โอ้
เป็น map ที่ไม่มีเสียงหรือ
ไม่รู้ครับ
นี่ไง music
อบ music
ขอเปิดได้ไหม เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ
โอพ่นไฟอยู่
ไม่แม่น map ไม่มี
โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
พลัง
อุ้ย
ตกใจ
ลดเสียงลดเสียงก่อน
พลังทำลายล้างโลก
นี่เราช่างเป็นไคจูที่โหดเหี้ยม
เห็นอโปไหมโอ
ไม่เห็นอโปไหน
ใช่ครับ
อโปอยู่ไหน
กระทืบเท้าอยู่
อุ้ย
ไหน
เห็นไหมตึง
ร้องเสียงแล้วครับ โอ้โห
อ๋อเกิดที่เดียวกันแต่ไม่ได้เล่นด้วยกันกับอโปนะ
ตึง
จะบอกให้นี่ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ
โอ้โห คือพลังสุดยอดมากครับ
อันนี้คือพลังอะไรขอหันหน้ามาแล้วทำอีกทีนึงไม่ทัน
นี่ครับ ดูนี่นะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเขาไปอยู่ในป้ายครับ เอามาเอามา
อือหือ
โอ้โห
กัดทีเดียวครับ โอ้โห ตึกหายหมดเลย
นี่คือ ตอนนี้เดี๋ยวลูกเดินไปก่อน ทีนี้
ได้ครับ
เพื่อนๆอัยย์อาโปเคยเล่นหรือยังคุณแม่ก็ยังไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแบบนี้ก็อัยย์อาโปนะ แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่า There are four types of basic attack สามารถโจมตีได้4ประเภทคือ
ใช่ครับ
Melee Pulse Projectile and Beam Beam น่าจะเป็นด้วยเสียงไหม
โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ นี่ไงครับ
อันนี้พลังอะไรก็ไม่รู้แหละ
ปล่อยแสงเลเซอร์ครับ
แล้วก็ try using them by clicking the corresponding อ๋อ
ตึง
อ่ะ ไป ลอง
ตึง
ก็ทำอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่เจอใครเราเดินออกนอกเกาะไปได้ไหม
น่าจะได้นะครับ
อ่ะ เราลองไปดูสิ มันต้องมีอะไรสิ
อุ้ยต้นไม้เล็กมากครับ
ต้นไม้เล็กน่ารักมาก ตอนแรกนึกว่าต้นอะไร
โอ้โห ทีเดียวหายหมดครับ
ตอนนี้ระดับ 6 ใช่ไหม 6
ใช่ครับ
ชาร์จ 100 มีสุขภาพระดับสุขภาพด้วยนะ แต่ทีเนี้ยยังไม่รู้จะไปไหน
สุขภาพน่าจะเป็นเลือดของตัวก็อตซิลล่าครับ
ฉันก็ลองแล้วนี่ แล้วไงอ่ะเอาลงไปทำอะไร
อโปกาตือ
โอ้ยว่ายเร็วมาก
อุ้ยว่ายน้ำได้ด้วย
เร็วมากครับ โอ้โหว่ายเร็วมาก
สุดยอด
เอาจมน้ำจมน้ำ
ไปโตเกียว ไปโตเกียว นี่เราอยู่เกาะโตเกียวที่เดิมไหม
เอาขึ้นกันครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ที่เดิมที่เดิม
อ้าวทำไมเราอยู่ที่เดิม ทำไมเราไม่เดินไปที่อื่นบ้าง
เฮ้ย เดี๋ยวตรงนั้น
เห็นไหม มันมีอีกเกาะหนึ่ง
ลองไปสำรวจ
เอาไปสำรวจดีกว่า
ไปกันเลยครับ เอาตกครับตก วิ่งไปวิ่งไปครับ
อาโปจะลงยังไง
โอเค ไป ถึงแล้ว
โอ้
รีเซ็ตก่อน
มีน้ำกระเด็นด้วยครับ ตอนขึ้นมาอุ๊
ต้นมะพร้าวต้นเล็กมาก
ใช่ครับ เล็กจริงๆ
ขอมองฟ้าดูแมปเขาอุพระอาทิตย์
โห
ต่างๆนานา ตอนนี้เราคือไคจูตัวใหญ่ที่ช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน ไม่เจอใครเลย
ใช่ครับ ไม่เจอใครเลย
ทีนี้ข้างนี้มันมีไฮ มันให้ไฮอะไรอ่ะ
HUIS
อ่ะลองสิ เราก็ไม่รู้ อ๋อ โชว์ดีกว่า
โชว์ดีกว่าครับ ถนัดกว่า
<laughs> อ่าฮะ แล้วมันเล่นยังไง ไปเมนู เมนู เมนู เนี่ยไม่รู้ว่าเล่นยังไงมาใหม่มาก
เมนู
ก็ไม่รู้อยู่ดี เขาบอกว่ามี 4 ประเภทของ Basic Attack หรือเราลองทำ
เมนูไหม
Attack 4 ท่านี้ดีกว่า
โอเคครับ
1
กัดครับ
2
1 กัด 2 สะบัดหาง
3
3 โอ้โห
นี่ 4
4 อุ้ย กดผิดครับ
4 หลอดไส้
ตีกัด
โอ
พลังทำลายล้างโลกครับ
้ วิ่ง
เอ๊ะ เดี๋ยวต่อไปมี
คนแรก ทีก่อการร้าย
อาครับ อา เป็นแล้ว อ๋อ อันนี้ร้องเสียงครับ
ทีก่อการร้าย
ที่
วิ่ง
โอ้โห เสียง
ภูมิภาคตะวันออก หรือเราต้องลองไปเกาะอื่นๆเรื่อยๆเพื่อพบเจอ
ไม่รู้ครับ เฮ้ย
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นแมปของคนที่อยู่คนเดียว
เห็นไหมครับตรงนั้นข้างหน้า ใช่
เหงามาก มันไม่
ทำไมเซิร์ฟนี้มีผมคนเดียว
มีใครหรือเปล่า หรือยังไง นี่มันเล่น เฮ้ย เฮ้ย เห็นแสง
อันนั้นน้ำครับ
ไม่ใช่ มันมีแสงเห็นไหม
เห็นครับ มันคือน้ำที่ตกลงมาครับ จากน้ำตก
แล้ว มีความสว่างกระจ่างใส
แล้วมันก็เป็นแบบ
ไปเล่นน้ำซะหน่อยไหม
เฮ้ย หัวกะโหลกครับ หัวกะโหลก
อ่ะ มันเดินเข้าไปในน้ำไม่ได้เหรอ เออ อาบน้ำเลย ไหนๆก็อยู่คนเดียวแล้ว ไม่เป็นไร
<laughs> อาบน้ำเล่นดีกว่า
นี่เขาเล่นอะไรเนี่ย map นี้เป็น map สันโดษสำหรับคนที่อยากจะแปลงร่างตัวเองเขาเป็นไคจูนะจะบอกให้
ผมก็งงครับ ตั้งแต่แรกครับ ตอนเข้ามาก็เซิร์ฟก็มีหลายคนนะครับ แต่พอกดเริ่มอะครับ มันเหมือนย้ายเซิร์ฟอะครับ เหลือคนเดียวอะครับ
Lonely มาก
ใช่เราอยู่คนในเซิร์ฟเลย
อาโปก็ไปอีกที่หนึ่ง
โอ้โห
เอายังอยู่ที่เดิมอยู่
ตอนนี้
ยังอยู่ที่เมืองเลย
อาโปก็ไม่ได้มากับเราทั้งที่เข้ามาเล่นกับเราด้วย
ใช่ครับ
สรุปมันเป็นนายขึ้นไปสู่ยอดเขา
โปรแกรมไปหา
โอ้ กระโดด กระโดด กระโดดมาขึ้นครับติดติด
ขอเพิ่ม
โอ้โห
เงินก่อน
ใหญ่ กว้างใหญ่ กว้างใหญ่แต่
ดูหน้าไคจูหน่อย
กว้างใหญ่แต่มีเราคนเดียว โอ้
โอ้โห
หน้ามันยิ้มอยู่อะครับ
ไคจูคล้ายๆก้องเหมือนกัน
<laughs> เอ้ยใช่ครับเหมือนมาก
ไคจูดูไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่
เสียงอะไรครับดังตึงตึงตึง
เสียงเราเดิน
เออจริงด้วย
<laughs>
กลับไปเมนูครับ เอ๊ะ
ดึง
หรือว่า
โอ้โห
ให้เราลองไปจัดการทำลายอะไรหรือเปล่าครับ
ลองดีกว่าไป
ตรงด้านซ้ายบนนะครับเหมือนให้เรา
ไปที่เมืองไปที่เมือง
ลองใช้พลังทั้ง4พลังครับ
อ่ะไป
ทำไมไม่ว่ายน้ำอ่ะ ไปครับ แต่ผมลืมแล้ว อ๋อ โตเกียวอยู่นั่นครับโตเกียว
ไปโตเกียวเราลองไปจัดการเมืองให้ราบคาบก่อนแล้วเผื่อเราจะเจออะไรบางอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โห ตกใจ แต่ว่ายน้ำเร็วมากครับ ขึ้นมาได้แล้ว เอาติดติดติดครับ
ไป จัดการเมือง นี่ก็จะเป็นห้องรับแขก นี่ก็จะเป็นตึกใหญ่ที่
ใช่ครับ กัดไป
ไม่มีมนุษย์ น่าจะต้องเป็นการเก็บ
โอ้โห
กวา
ทีเดียว
ด
กวาดอะพวกเก็บกวาด
ตึ้ง โอ้โห หายเลยครับ พลังที่4ถอยครับ ถอย ถอย
ไคจูนี่ว่ายน้ำเร็ว เฮ้ยเมื่อกี้
ใน
โอ
เรายืนตรงน้ำ
้ทำลาย โห เละมาเลยอะครับ ไม่เหลือ
เฮ้ยสามารถพ่นไฟในน้ำได้ด้วย
สุดยอด ตี ผมก็ลองทำแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร ต่างจากเดิมอะครับ
เท่าที่สังเกตดูเนี่ยขนาดมีคะแนนขึ้นนะ แต่คะแนนไม่ได้ไปอยู่ตรงไหนเลย
ใช่ครับ แล้วมันให้เราทำอะไรครับ
อันนี้อาจจะเป็นการ แมปที่ให้เราแปลงร่างเป็นไคจูเป็น มุมมองของไคจูเป็นยังไงเท่านั้น
ใช่ครับ น่าจะใช่
ซึ่งตอนนี้มนุษย์ได้อพยพออกจากเมืองนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่เราคนเดียวครับ
เล่นผิดเล่นผิด
<laughs> เล่นผิด
เล่นผิดเล่นถูกก็ขออภัยเพราะว่าไอไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเราก็มาดูไคจูทำลายล้างแบบเพลินๆโดยที่
ใช่ครับ เราไม่รู้ว่ามาเล่นยังไง
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงหรือนี่คือการเล่นแล้วก็เป็นได้เอาล่ะและสำหรับคลิปนี้
ใช่ครับ
ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว
ก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโปสตอรี่กดไลค์
ไอเบอร์
กดกระดิ่ง ติ้งติ้งสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย แล้วพ่นไฟเลยครับ
แหมช่างโหดร้าย